สวัสดีค่ะ มีน้องๆมาสอบถามนะคะ บอกว่ามีทริคในการที่จะทำให้จำความหมายไพ่ได้เร็วหรือเปล่า เป็นเพราะว่า เห็นครูให้ความหมายไพ่เนี่ยเวลาดูดวงแล้วความหมายเยอะมาก เหตุที่ดูดวงแล้วความหมายเยอะขึ้นมากเนี่ยมันเกิดจากประสบการณ์นะคะ คือครูดูดวงมาเนี่ย เกิน 20 ปีนะ คือดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันก็ได้สะสมประสบการณ์เรื่องความหมาย ความหมายบางความหมายเนี่ยมันไม่มีในตำรานะคะ แต่ว่ามันเกิดจากประสบการณ์ พอดูดวงไปแล้วว่าอ๋อมันแปลอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะจำความหมายไพ่แม่นๆนะคะ ประเด็นหลักเลย เราต้องลงสนามดูดวงบ่อย ทีนี้เนี่ยบางคนน่ะก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าไม่มีเพื่อนให้ทดลองดูใช่ไหมคะ คืออย่างในสมัยก่อนน่ะครูจะแบบเหมือนกับเข้าไปในตลาด แล้วก็ประมาณว่า ดูดวงรู้จักคนนึงก็ดูดวงใช่ไหมคะพอดูดวงดูดวงคนนี้ผ่านไปแล้วก็ไปดูดวงอีกคนนึง แต่ไม่ใช่ว่าวันทั้งวันก็คือบางทีก็เหมือนเข้าไปในตลาดหนึ่งครั้ง หรือว่าดูให้เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราก็จะค้นคว้า แล้วก็ในคนที่หัดดูช่วงแรกๆนะคะ สามารถดูดวงให้ตัวเองได้นะ อาจจะตอนเช้าเปิดไพ่4ใบนะคะ แล้วก็ลองหัดทำนายให้ตัวเอง พอตอนเย็นเรากลับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราก็จะทราบว่าอ๋อไพ่มันแปลแบบนี้ก็ได้แบบนั้นก็ได้ ในบางครั้งเราจะเจอความหมายที่บางที มากกว่าที่ตำราให้ เป็นเพราะว่า เรื่องของตำราเนี่ยเขาก็จะให้ความหมายในลักษณะของ keyword หรือสิ่งที่เกิดขึ้นซ้ำๆ แต่ในบางครั้งเนี่ยในการดูดวงบางคน คนที่เขาดูดวงกับเราบางทีเขาจะถามเรื่องอะไรที่มันละเอียดขึ้น แน่นอนว่าลูกค้าจะถามบอกว่า ไม่ทราบว่าดูได้ไหม ถ้าเกิดดูได้ก็ดูให้หน่อย แต่ถ้าเกิดดูไม่ได้ไม่เป็นไร เป็นเพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าเราจะตีความหมายไพ่ได้ อ่านกระทบได้ หรือว่าความหมายไพ่จะมีไปกว้างถึงขนาดนั้นไหม ซึ่งต้องบอกว่าในขั้นต้นนะคะ ถ้าเราหัดดูดวงแบบนี้ ครูก็หัดดูดวงแบบนี้เหมือนกัน ครูจะเป็นลักษณะว่า อันดับแรกเลย ครูจะดูดวงทุกวัน ในช่วงต้นนะคะ ไม่ต้องกลัวดวงช้ำนะ คือในช่วงต้นที่เราทำนายเราดูดวงได้ทุกวันเลยนะคะ ดูดวงได้ทุกวันเลย เปิดวันนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เปิด4ใบ แล้วก็ทำนายไปว่าวันนี้น่าจะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างง้น ทีนี้นักเรียนบางคนก็บอกเคยทำแล้วครูบางทีไม่ได้มีเรื่องหนูเลย แต่เป็นเรื่องของคนอื่นที่เข้ามาแล้วมาเล่าแล้วมากระทบ ครูบอกมันเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะได้ความหมายไพ่ด้วย ดังนั้น เวลาเปิดไพ่ทุกวันตอนเช้าเพื่อเช็คเนี่ย เราจะได้ความรู้เรื่องหน้าไพ่ คือไม่จำเป็นว่าบางทีจะได้ไพ่ร้ายแล้วจะต้องเป็นตัวเราเองนะ อย่างเช่นบางทีตอนเช้าเงี้ยครูเปิดไพ่ แต่ครูเปิดบนแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ เหมือนกับเปิดแล้ววันนั้นน่ะมันได้ Hangman ครูก็คิด ครูจะแบบตอนเด็กๆคือครูเคยโดนรถชน ดังนั้นมันก็จะมีอาการปวดหลัง ครูก็คิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นปวดหลังนะ เรา จะปวดหลังหรือเปล่า หรือจะ จะมีเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าของหายครูก็คิด แต่ว่าเรา combine ดูแล้วมันไม่มีเรื่องอะไรพอ combine แล้วไม่มีเรื่องอะไรพอสักพักนึงก็ปรากฏว่า ลูกศิษย์โทรเข้ามาอกหักอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่เรื่องของเราคือดังนั้นในกรณีตรงที่แบบบางทีเราเนี่ยเปิดไพ่อะมันจะได้ความรู้เยอะดังนั้นนะคะโดยส่วนใหญ่ที่เวลาสอนลูกศิษย์ก็คือเธอเปิดไพ่ดูไปเลยทุกวัน เปิดไพ่ดูไปเลยทุกวันแล้วเธอเนี่ยจะได้ความรู้เองเป็นเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันจะได้ความหมายมากกว่าในตำราเป็นเพราะว่าในตำรานะเขาจะให้ความหมายอย่างที่บอกให้ความหมายกระชับประมาณนึงแต่บางทีเราดูดวงเองจากประสบการณ์เองบางทีเราได้เยอะกว่านะคะส่วนในกรณีที่คนหนึ่งมาถามบอกว่า ไพ่เซตใดที่จะทำให้ดูดวงแม่น ถ้าโดยส่วนตัวครูนะ ไม่มีไพ่เซตใดที่ทำให้คุณดูดวงแม่นที่สุดนอกจากชั่วโมงบินคุณสูงแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกคุ้นชินกับไพ่ใบไหนมันก็จะเหมือนกับว่าเราได้เครื่องมือที่เราคุ้นชินกันทำงานกันได้ดีโดยส่วนใหญ่อะครูมักจะให้คนที่หัด เรียนไพ่อะดูไพ่ชุด Rider Waite เป็นเพราะว่าไพ่ชุด Rider Waite อะมันสามารถอ่านได้ทั้งเป็นลักษณะการอ่านไพ่แบบดึงความหมายดาวราศีธาตุแบบที่ครูสอนหรือเป็นในลักษณะการอ่านแบบ Oracle ก็ได้ <coughs> มันเยอะมากนะคะมันเยอะมากไพ่มันออกมาเยอะมากๆอย่างเงี้ยก็เป็นไพ่ยิปซีอ๋อขอโทษ อย่างเงี้ยก็เป็นไพ่ยิปซีชุดผี อย่างคือเรียกง่ายๆครูมีไพ่ยิปซีเยอะมากไอ้อย่างเงี้ยก็เป็น Rider Waite แต่เป็นชุดทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดทุกคนถามบอกทำไมไม่ใช้กลัวทองสึกเดี๋ยวนี้ทองแพงคือดังนั้นนะคะต้องบอกว่า เหนือสิ่งอื่นใดนะคะถ้าเกิดว่าไพ่เรารู้สึกถูกชะตาแล้วเราคลิกเนี่ยมันจะทำให้เราดูดวงง่ายมันจะทำให้เราดูดวงง่ายคือในบางเซตเนี่ยเราถูกชะตากับลายนี้ปุ๊บมันจะกระตุ้นจิตใต้สำนึกเราขึ้นมาแล้วประกอบกับเรามีความรู้เรื่องไพ่ตรงนี้มันก็จะทำให้ดูแม่นขึ้นเวลานักเรียนมาถามบอกครูชุดใดที่จะทำให้หนูดูแม่นขึ้นเหมือนกับน้องคนนี้ที่มาถามครูก็จะบอกว่าเธอต้องไปเดินเธอไปเดินตามห้างเอาเองอะ เป็นเพราะว่าเธอเดินไปเรื่อยๆค่อยๆหยิบขึ้นมาทีละกล่องอาจจะหยิบขึ้นมาแล้วก็มามองคือหมายถึงว่าเอ๊ะสะดุดตาอ่ะหยิบขึ้นมา เอ๊ะลองดีไหมนะหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันต้องลองดูก็คล้ายๆกับการเลือกแฟนก็ดูไปว่าสะดุดตาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนมองว่าสะดุดตาพอมาใช้อ้าวไม่ work อย่างนี้ก็มีอย่างของครูก็มีที่ใช้แล้วไม่ work ก็อย่างเช่นพวก เนเฟอร์ตาลี่ เนเฟอร์ติตีใช่ไหมคะเนเฟอร์ติตีคลีโอพัตราอันนี้ไม่ work แต่รามเสสครูใช้ work Rider Waite ครูใช้ work New Version ครูใช้แล้ว work อะไรประมาณนี้คือดังนั้นเนี่ยในเรื่องเกี่ยวกับหน้าไพ่เนี่ย แน่นอนว่า มันจะกระตุ้นคนที่ดูดวงได้เหมือนกัน แต่โดยพื้นฐานน่ะถ้าเกิดคุณยิ่งมีชั่วโมงบินสูงประกอบกับ มีไพ่ที่ตัวคุณเอง ใช้แล้วคลิกกันแล้วชอบกันเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้ดูดวงได้แบบสนุกสนานเพลิดเพลินเขาเรียกว่าขยายความหมายได้เยอะ โดยส่วนตัวครูถ้าเกิดถามว่าไพ่เซตใดที่ครูมีความรู้สึกว่าดูแล้วแบบคลิกแล้วเพลิดเพลินมาก ของครู ก็จะเป็นชุด บูเกลเอ้ไม่ใช่บูเกลถ้าบูเกลจะตอบโหดไม่ใช่บูเกล จะเป็นชุดดือเลอเป็นศิลปินชาวเยอรมันนะคะคือบางคนอาจจะแบบไม่คุ้นชื่อหรือบางคนที่แบบชอบงานศิลปะก็จะรู้จักนะคะชื่อดือเลอเนี่ยก็เป็น artist คนหนึ่งนะคะซึ่งก็นานแล้วแหละเสียชีวิตไปนานแล้วรู้สึกว่าอยู่ในยุคศตวรรษที่เท่าไหร่นะไม่แน่ใจ เคยอ่านประวัติมาทีแล้วก็ลืมก็เอาเป็นว่าแต่ละคนจะ get ไพ่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่า เราไม่แน่ใจอะไรเลยเลือกชุดที่พื้นฐานคล้ายๆกับ Rider Waite ก่อนก็ได้เช่นอาจจะเป็นชุด Rider Waite New Version Before Tarot After Tarot หรือจะเป็นUniversal Tarot ก็ได้พวกนี้จะเป็นแบบคล้ายๆ Rider Waite ซึ่งลายสีสันต่างๆก็จะใกล้เคียงกันแต่ไอ้ข้างหลังเนี่ยบางทีก็ไม่ได้คล้าย Rider Waite แป๊ะๆแต่ก็จะมีพื้นฐานมาจาก Rider Waite พวกนี้จะมีพื้นฐานมาจาก Rider Waite อย่างเงี้ยทีวีซีรีส์เนี่ยเขาก็จะมีพื้นฐานมาจาก Rider Waite เหมือนกันแต่ก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าไอ้อย่างเงี้ยถ้าดูใน Magician ก็จะหน้าตาเป็นแบบเนี้ยแต่เราก็ยังรู้ว่าเป็น Magician ข้างหลังเขาเนี่ย1 2 3 4 7ถ้วยอย่างเงี้ยมันก็จะมีถ้วย7คือดังนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ยังต้อง รู้ความหมายเราก็ต้องยังรู้ความหมายนะคะแล้วประกอบกับได้ไพ่ที่คลิกใน subconscious เราก็ยิ่งทำให้ดูสนุกดังนั้นเวลาเลือกไพ่เราอาจจะ บอกไม่ได้ว่าเซตไหนที่จะทำให้เราดูแม่นเป็นเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าเราจะคลิกเซตไหนเรื่องไพ่เนี่ยค่อยๆละเลียดเลือกดูไปเอาที่มีความรู้สึกว่าเห็นแล้วปิ๊งพออ่านแล้วสับไพ่แล้วไพ่ลื่นใช้สะดวกโดนใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยซื้อมา ก็เลือกซื้อมาแล้วก็มาลองใช้งานกันนะคะส่วนใหญ่นะคะไพ่จะลื่น ไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนไพ่เนี่ยจะไม่ค่อยลื่นบางสำนักพิมพ์เนาะแต่เดี๋ยวนี้คุณภาพการผลิตดีไพ่ค่อนข้างลื่นถึงแม้จะเป็นไพ่คนไทยผลิตก็ลื่นในสมัยก่อนเนี่ยครูเจอไพ่จากจีนนี่ แบบว่าฝืดมากต้องเก็บเข้ากล่องเดี๋ยวนี้ไพ่คุณภาพการผลิตดีๆเยอะนะคะสามารถเลือกได้ว่าเราชอบเซตไหนนะคะแล้วก็แน่นอนว่าภาพหน้าไพ่ที่ออกมามันจะกระตุ้น subconscious เรานะคะทำให้เราสามารถให้ความหมายเพิ่มขึ้นได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีความหมายเพิ่มขึ้นในหัวอยู่แล้วเอ้ยไม่ขอโทษค่ะเราต้องรู้ความหมายอยู่แล้วก็จะทำให้ ความหมายที่เรามีในหัวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้าเกิดคนอ่านเป็น Oracle เนี่ยแนะนำว่าต้องนั่งสมาธิทุกวันนะคะ เพื่อเคลียร์ของเก่าออกจากสมอง มันจะทำให้สมองไบรท์แจ่มใสขึ้น แล้วก็ดูดวงได้แม่นขึ้น ทีนี้ถามบอกคนดูที่ดาวราศีธาตุแบบครูจากหน้าไพ่เนี่ยต้องนั่งไหมนั่งครูก็นั่งทุกวัน คือจำเป็นต้องนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันนะคะ มันจะได้เคลียร์พลังงานเรา เวลาดูดวงอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ย พลังงานบวกเราก็เกิดขึ้น ก็ทำให้คนที่มาดูไพ่เนี่ยได้รับพลังงานบวกไปด้วยนะคะ ก็จำเป็นต้องเคลียร์อารมณ์ทุกวันนะคะ เหมือนนักบำบัดแบบหนึ่งซึ่งจะต้องมีการเคลียร์อารมณ์ทุกวันนะคะ เอาละค่ะ ตรงนี้ก็เป็นการคุยกันหวังว่าก็คงจะได้ความรู้อะไรกลับไปนะคะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ